สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดนะคะ คุณผู้ชมคะได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงเพลงไหมคะใครมาดังอู้ยฟัง นั่นไง นั่นไง นี่เธอ เธอฟังคนเดียวหรือฟังทั้งโรงพยาบาลเนี่ยมันดังมาก เธอรู้หรือเปล่านี่คุณผู้ชมไม่ได้ยินเลย นี่ยังหลับตา นี่เธอฟังเพลงดังมากโบ
พี่แม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
โอ้ยมานานมากนี่จะกลับอยู่แล้วเนี่ย นี่ฟังดังขนาดนี้เธอระวังหูหนวกนะ
บ้าเปล่าพี่แค่นี้คงไม่หูหนวกมั้ง
อ่ะเธอไม่เชื่อ ดังตุ้มตุ้มตุ้มขนาดนี้ อันนี้พาไปหาหมอไปเลยไปนี่คุณหมอคะสวัสดีค่ะ โบค่ะเขามีปัญหาอยากจะถามคุณหมอค่ะถามเลยถามเลย
อ่าคุณหมอคะอ่าในการที่หนูฟังเพลงเสียงดังๆเนี่ยหนูจะหูหนวกได้ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเปิดเสียงดังมากๆนะคะ ก็อาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าประสาทหูเสื่อมเฉียบพลันนะคะ หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าหูดับเฉียบพลันได้เหมือนกันค่ะ
ก็หูดับนี่แปลว่าจะไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอคะ
ก็ขึ้นกับเป็นกรณีไปนะคะ บางรายก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงลดลงเล็กน้อยนะคะ หรือบางรายรู้สึกว่าไม่ได้ยินเลยในข้างที่เป็นก็เป็นได้ค่ะ
อืมเวลาไม่ได้ยินคือไม่ได้ยินข้างเดียวหรือสองข้างคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นข้างเดียวนะคะ แต่ก็เจอได้เหมือนกันที่เป็นทั้งสองข้างนะคะ โดยช่วงบางคนเนี่ยก็จะเป็นแค่ชั่วคราวนะคะ ดีแล้วก็สักพักก็จะดีขึ้น หรือว่าในบางรายก็คือเป็นเยอะ แล้วก็ไม่ได้ยินเลยนะคะในในกรณีที่ไม่ได้รับการรักษาหรือว่ารักษาช้าค่ะ
ค่ะโอ้ตายแล้ว
คุณหมอคะคุณหมอไม่ต้องรีบไปดูคนไข้คนอื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั้นหนูขอรบกวนให้คุณหมออยู่ด้วยกันนานๆนะคะหนูคิดว่าเรื่องนี้เราน่าจะคุยกันอีกยาวเลยล่ะ
นี่ไงบอกแล้วให้มาถาม
แน่นอนครับ ติดตามชมกันยาวๆด้วยนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดค่ะ
คุณหมอคะภาวะประสาทหูเสื่อมเฉียบพลันเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ค่ะก็อย่างแรกนะคะเหมือนที่กล่าวไปแล้วก็คือเรื่องของเสียงนะคะถ้าเกิดว่าได้รับเสียงดังเป็นเสียงดังมากๆเป็นระยะเวลาสั้นอย่างเช่นเสียงปืนเสียงประทัดอะไรพวกนี้นะคะก็สามารถทำให้เกิดภาวะประสาทหูเสื่อมเฉียบพลันได้นะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ เออ
นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเรื่องของยานะคะอย่างเช่นยาแก้อักเสบในกลุ่มพวกซาลิไซเลตนะคะหรือว่ายาขับปัสสาวะพวกนี้ก็คือทำให้เกิดได้เหมือนกัน
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
ค่ะสาเหตุอื่นก็ตามนี้เลยค่ะ
สาเหตุของภาวะประสาทหูเสื่อมเฉียบพลันมีดังนี้ครับ หนึ่ง การบาดเจ็บของกะโหลกศีรษะแล้วมีการกระทบกระเทือนต่อหูชั้นในอาจทำให้มีอาการบาดเจ็บของเส้นประสาทหูเซลล์ประสาทหูหรือมีเลือดออกในหูชั้นใน สอง การผ่าตัดหูแล้วมีการกระทบกระเทือนต่อหูชั้นใน สาม เนื้องอกของระบบประสาทเช่นมีเลือดออกในก้อนเนื้องอกจนอาจไปกดทับประสาทหูได้ครับ สี่ การติดเชื้อของหูชั้นในเช่นหูชั้นในอักเสบจากเชื้อซิฟิลิสไวรัสเอดส์เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ห้า โรคมีเนียหรือน้ำในหูไม่เท่ากันโรคนี้น้ำในหูมีปริมาณมากอาจกดเบียดทำลายเซลล์ประสาทหูทำให้ประสาทหูเสื่อมเฉียบพลันได้มักมีอาการเสียงดังในหูหรือเวียนศีรษะบ้านหมุนร่วมด้วยครับ หก ภาวะหลอดเลือดอุดตันซึ่งอาจเกิดจากความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอหรือโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดเช่นความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงความเข้มข้นเลือดผิดปกติครับ
นอกเหนือจากนี้นะคะก็อาจจะเกิดจากภาวะที่มีรูรั่วนะคะของหูชั้นในกับหูชั้นกลางนะคะหรือว่าเกิดจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงแรงดันบรรยากาศอย่างรวดเร็วอย่างเช่นการดำน้ำหรือการขึ้นเครื่องบิน
อืม อ๋อ อ๋อ
ฮัลโหล
เฮ้ย
พี่พี่จะไปเมืองนอก
ฮะ
cancel ตั๋วเลยนะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวหนูนั่งแบบเรือหรือรถไฟไปเองก็ได้
หึ
นะนะนะตามนั้นนะโอเคค่ะ
ฮะ นี่
ฮะ
แกจะนั่งเรือไปเมืองนอกเหรอ
เป็นงั้นไปครับคุณโบส่วนอาการและการวินิจฉัยโรคยังรอเราอยู่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดค่ะ
คุณหมอคะแล้วคนที่เป็นภาวะเนี้ยเขามีอาการแบบไหนบ้างอะคะ
อืม
ค่ะอาการก็จะเป็นเรื่องของการได้ยินนะคะผู้ป่วยจะรู้สึกว่าได้ยินน้อยลงนะคะยิ่งถ้าอยู่ในที่เสียงจอแจเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินแต่ถ้าที่เงียบๆก็ได้ยินดังขึ้นนะคะแล้วก็จะจะพูดเสียงดังมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่ได้ยินเสียงตัวเองว่าจะพูดเสียงดังนะคะ
ค่ะ เออ อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเสียงดังในหูเป็นเสียงวิดวีดหึ่งๆเป็นเสียงเหมือนจักจั่นหรือว่าจิ้งหรีดในหูก็ได้นะคะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ค่ะนอกเหนือจากนี้ก็เป็นเรื่องของอาการเวียนศีรษะที่อาจจะเกิดร่วมด้วยได้
อ๋อ
เออหมอคะแล้วเราสามารถมีการตรวจวินิจฉัยไหมคะว่าเราจะตรวจยังไงอะคะ
ค่ะสำหรับการตรวจวินิจฉัยนะคะอันดับแรกก็เป็นเรื่องของการซักประวัตินะคะก็ซัก
อืม
ถามถึงอาการที่ผู้ป่วยเป็นนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีการตรวจร่างกายโดยเฉพาะเกี่ยวกับหูจากนั้นก็มีการส่งไปตรวจการได้ยินนะคะเพื่อประเมินดูว่ามีความรุนแรงขนาดไหนเสียมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
การตรวจวัดระดับการได้ยินแบ่งความรุนแรงออกได้เป็นสามระดับคือระดับเล็กน้อยคือมีระดับการได้ยิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า เดซิเบลระดับปานกลางคือมีระดับการได้ยิน สี่สิบถึงหกสิบแปด เดซิเบลระดับรุนแรงคือมีระดับการได้ยิน เจ็ดสิบถึงเก้าสิบสี่ เดซิเบลครับ
ค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะก็จะมีการตรวจพิเศษอย่างอื่นนะคะอย่างเช่นการตรวจเลือดเพื่อหาสาเหตุนะคะแล้วก็อาจจะมีการตรวจเกี่ยวกับคลื่นสมองนะคะแล้วก็สำหรับในรายที่สงสัยว่ามีภาวะของเนื้องอกหรือว่าเรื่องของหลอดเลือดในสมองที่ผิดปกติก็จะมีการตรวจ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เออ ค่ะ
เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองหรือว่าตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะก็พิจารณาเป็นรายๆไปค่ะ
อืม อืม อ๋อโอ้มีการตรวจเนาะ
ค่ะ โอเคตอนนี้
อืม
อาการเราก็รู้แล้ววิธีการก็รู้แล้ว
เออ เออ
แล้วการรักษาคะ
อ้าวนี่ดูนาฬิกาหมดเวลาค่ะคุณ
วันพรุ่งนี้ค่อยกลับมาติดตามกันใหม่นะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดค่ะ
คุณหมอคะแล้วคนที่เป็นภาวะเนี้ยมันมีวิธีการรักษายังไงบ้างอะคะ
อืม
ค่ะส่วนใหญ่เราก็จะรักษาตามอาการที่เราสงสัยนะคะอันดับแรกถ้าเกิดสงสัยเรื่องของการอักเสบติดเชื้อก็จะให้ยากลุ่มที่ลดอาการอักเสบของประสาทหูนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในกลุ่มที่สงสัยเกี่ยวกับหลอดเลือดนะคะก็จะให้ยาที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงที่ประสาทหูชั้นในนะคะหรือว่าในรายที่มีเวียนศีรษะก็จะให้ยากลุ่มที่ลดอาการมึนเวียนศีรษะนะคะที่สำคัญก็คือเป็นการป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดกับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
ยาที่ใช้รักษาผู้ป่วยภาวะประสาทหูเสื่อมเฉียบพลันก็มีดังนี้ครับ ยาลดอาการอักเสบจำพวกสเตียรอยด์เพื่อลดการอักเสบของประสาทหูและเซลล์ประสาทหูถ้าการได้ยินดีขึ้นจึงค่อยๆลดยาลงแต่ถ้าทานยาไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ระดับการได้ยินยังไม่ดีขึ้นอาจพิจารณาฉีดยาสเตียรอยด์เข้าไปในหูชั้นกลางโดยผ่านทางเยื่อแก้วหูแล้วค่อยๆลดยาสเตียรอยด์ชนิดรับประทานลงหรือในรายที่มีข้อห้ามในการใช้ยาสเตียรอยด์ชนิดรับประทานอาจพิจารณาฉีดยาสเตียรอยด์เข้าไปในหูชั้นกลางตั้งแต่ต้นหรืออาจให้มีการรักษาร่วมกันทั้งยาทานและการฉีดยาก็ได้ครับ ยาขยายหลอดเลือด ยาวิตามินเพื่อช่วยบำรุงประสาทหูที่เสื่อม ยาลดอาการเวียนศีรษะ โดยยาต่างๆที่กล่าวมานี้ควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์และไม่ควรซื้อยามาทานเองโดยเด็ดขาดนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการพักผ่อนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยภาวะนี้ที่เกิดขึ้นได้ก็อาจจะเป็นจากเรื่องของการพักผ่อนน้อยความเครียดนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนใหญ่แพทย์ก็จะให้พักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะอาจจะพักที่บ้านหรือว่าในรายที่เป็นมากๆอาจจะต้องนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะเออคุณหมอคะแล้วก็
อ่ะอ่ะอ่ะ stop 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 stop
อะไรอะไรอ่ะ โอ๊ยเอ้ยมันนาฬิกาฉันนี่
อาตู
คุณหมอยังมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันต่อพรุ่งนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดนะคะคุณหมอคะตอนนี้ค่ะแม้ว่าหลายคนก็อาจจะคิดว่าโอ้ตายแล้วคือถ้าเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถกลับมาได้ยินอีกครั้งไหมคะ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยได้รับการรักษานะคะในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกนะคะก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้ยินเหมือนปกติได้
อ๋อค่ะ
แต่บางรายเนี่ยก็คือถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้นานนะคะก็มีโอกาสที่จะเอ่อเป็นแบบหูหนวกนะคะหรือว่าไม่ได้ยินเลยก็เป็นได้ค่ะ
เออ อุ้ย เหรอคะอืม
โอ้แล้วถ้าเราไม่อยากเป็นภาวะนี้ค่ะมีวิธีป้องกันไหมคะ
อืมอืม
ค่ะก็มีค่ะเดี๋ยวหมอจะให้คำแนะนำนะคะที่ช่วยป้องกันภาวะประสาทหูเสื่อมเฉียบพลันนะคะทั้งในรายที่เคยเป็นแล้วหรือว่าไม่เคยเป็นค่ะ
อืม อ๋อ
การป้องกันไม่ให้ประสาทหูเสื่อมมากขึ้นก็มีดังนี้ครับ ถ้าเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงโรคไตหรือโรคเลือดควรควบคุมโรคให้ดีครับ หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่มีพิษต่อประสาทหูเช่นแอสไพรินอะมิโนไกลโคไซด์ควินิน หลีกเลี่ยงอุบัติเหตุหรือการกระทบกระเทือนบริเวณหู หลีกเลี่ยงการติดเชื้อของหูหรือการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนบน ลดอาหารเค็มหรือเครื่องดื่มบางประเภทที่มีสารกระตุ้นประสาทเช่นชากาแฟเครื่องดื่มน้ำอัดลมและงดสูบบุหรี่ด้วยครับ พยายามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ลดความเครียด ความวิตกกังวล หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับเสียงดังมาก ถ้าไม่สามารถเลี่ยงได้ ก็ควรใส่อุปกรณ์ป้องกันเสียงดัง เช่น ที่อุดหู หรือที่ครอบหูครับ
โอ้วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอดลจิตมากนะคะ มาให้ความรู้กับเราค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ใส่ที่ข้อหูทำไมเนี่ย
อ้าวก็คุณหมอบอกให้หาอุปกรณ์ป้องกันไงคะ
เฮ้ย นี่มันกันหนาวจะไปเกาหลีอะเปล่าฮะ
เอาเปล่า
อย่าลืมนำคำแนะนำกลับไปทำกันด้วยนะครับ หูเราจะได้ยินเสียงชัดแจ๋วเหมือนเดิม